กลับมาอีกครั้งนะครับผม หลุดเฟรมลูกพี่กูหลุดเฟรม
นี่อย่าให้หลุดอย่าให้หลุด
<laughs> ลูกพี่กูหลุดเฟรมโอเคจากคอมเมนต์น้องๆเหมือนเดิมนะครับลูกพี่วันนี้น้องเขาบอกว่าให้เราเป็น
เอ้ย ไง
CJ กับ Cesar นะตัวละครนี้เลย
น้องคนนี้เลยน้องคนนี้
เห
เอ้ยอย่า
มือนจะเคยแบบเคยเล่นแล้วนะ
ใช่เคยเล่นแต่
ไม่เป็นไรเราเล่นซ้ำได้อ๋อเป็นไง
ใช่ เอ้ย
เอ้ยคอมเมนต์ซ้ำได้นะครับผมพี่รับหมด
เราต้องทำไงใช่ต้องซ้ำ
รับจบทุกปัญหา
ใช่รับหมด จบ
นี่เป็นไง
ไม่สนลูกใครอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยว่าไงน้องสาว
Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
โอเจหัวเขียวแก ปามีดเหรอ
I can feel the weight of someone's weapon.
เฮ้ย อ๋อซ้อมป้ามีดอยู่
Hey, you're the one to blame on that front.
นั่นมีดเหรอที่ถืออยู่อะ
ดูยังไงก็มีด
Go now or I'll fucking what?
เอามีตัว ประกันด้วย
โอ้โหดูเป้ามาดิ
โอ้โหวางไข่อุ้ยเสียว
อุ้ย ใครกูอุ้ยโทษ อู้ เฉียวหนังไข่ก็ไปนิดนึง
เสียว
สัตว์เลย
quest ใหม่
All right, you guys better get out of.
โอเคเราทำอะไร
สีเหลือง
ไป airport ละโอเค
ใช่
รู้เรื่อง
ไม่มีรถเลยเหรอ
เรามีรถส่วนตัวนี่ไง
เอสฟันเลย ไปเลย
อุ้ยมีสาวซ้อนด้วยว่ะ
อุ้ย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 อันนี้มันเอสฟันปีใหม่ว่ะ
ข้างหน้า
ไม่ได้ว่ะ
เอ้า
โอ้ย
ดีๆดิ
จะเบียดอะไรเนี่ย เฮ้ย จะจนตูดกูเพื่อ
ขับตามไง้แบบมันลีลา
โอ ตามดีๆจะชนตูด
ลีลาอ้าวยกล้ออีก
ปลิ้นปลิ้นปลิ้น ไหนวะคุกวะอ๋อมันคุกไม่ใช่ไม่ใช่สนามบิน
ทางเข้าอยู่ไส โอ้ต้องมี skill อีกแล้ว
จบแล้ว ปั๊ม skill
ปั๊ม skill เออาก็ปั๊ม
เอ
skill
อปั๊ม
เออาก็ปั๊ม skill
ปั๊ม ไปไหม
นี่ เอาเรื่อง โอ้ย
เยี่ย โอ้ย แล้วหมุนแบบไม่ยอมหมุนโอ้จบแล้ว จบแล้ว
มุมกล้องไม่ดีอ่ะโทษลูกพี่แหละ
ผมก็หมุนแล้วไงแต่ก็ให้เวลาก่อนให้เวลาหมุนก่อน
นี่ไงคือเครื่องบินเอ้าเราไปชนเครื่องบินอีก
โอ้โหคอกูขาดได้เลยนะเนี่ย
วิ่งมาแล้วลูกจ้าเครื่องบินที่ฉันอยากได้ขึ้นแล้ว
อ่ะลองขึ้น
ขึ้นโอเค
ผมขึ้นด้วยได้ไหม
ได้อยู่มั้ง
เดี๋ยวผมขึ้นด้วย อย่าทิ้งผม
ทำไมมันจะลงอย่างเดียวเลย เอาขึ้นดิ ขึ้นดี
เดี๋ยวให้
เออขึ้นดีเร็ว
ไอ้กูขึ้นก่อน
ขึ้นดี
อย่าเดินดิขึ้นไม่ได้ อย่าหนี
ไม่ได้หนี
บอยกูขึ้นในสิ่งนี้ เฮ้ย สัตว์
อ๋อดัน
ไอ้กูขึ้นก่อนเอา งั้นไปเลยเดี๋ยวว่าผมว่าขึ้นไปเลยไปเลย
เอาเราเปิดประตูไว้เงี้ยนะ
นั่นแหละไอ้เริ่มเข้าไงได้ไม่นานได้ไม่ร้อนเนี่ยไปเลย
อะไรวะ
เออกูดีจัดเลยไปเลยตรงไปเลย
เออขึ้นอย่างเงี้ยนะ
เออเอาอยู่ข้างนอก เย้ เป็นไหมเนี่ยรันเวย์อยู่ข้างนอก อย่าออกรันเวย์
<laughs> อย่าทำให้โลกอย่าทำให้โลก กูจะโลกทำไม
เอ้ยสายดิมันอยู่คุยอยู่หลังอ่ะ
แป๊บนึงดิอย่าเพิ่งดิโว้
อ๋อทำความเข้าใจก่อนนะ
เออโอ้แล้วประตูมึงเปิดโอ้โหเกิน
เออ ก็บอกดี เออรับลมไงรับลมรับลมไง
ลูกพี่ ก็เหลือเชื่อว่ะ จริงเฮ้ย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 
เออ เฮ้ ยเฮ้ยโอ้โห
ขึ้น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 เมาส์เร็วเมาส์ต้องเร็วโอเค
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้เป็นไงลูกพี่อยู่ที่สูง
โอ้หนาวดีนี่
หนาวดีเอ้ยสูงไปสูงไป เฮ้ยลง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 
เอ้ ยลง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 เออลงหน่อย
โอเคโอเค ถ้าเราลงตอนนี้มันจะเป็นยังไง
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
เออว่ะ
เออ
ข้างล่างมีอะไร
อ๋อ
เมืองใหม
ข้ามเมือง
่
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ยเซอร์ไพรส์จัดเลย
ไม่เคยเจอ
เออ
อะไรกันนะ เมืองใหม่ว่ะ
เอ้ยเซอร์ไพรส์จัดเลย
Function, invitation only. Oh yeah? Well, Mr.
เอา
เอ้า
Leone
ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนเอามีปืนมีปืนมีปืนเอาเร็วเร็วลูกพี่เร็วเร็วเร็ว
กูเพิ่งมาใจเย็น เอ้ยกูอยู่ นั่นนี่กู เอ้ย
หลบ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 
เอ้ย
กดนั่งได้ไหม
เออ
เออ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 
เออ เอาดิ
เออเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เออเออเออ
เอาดิ
เออเออเออ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปไปลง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 
เอาดิ
เร็ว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 
เออ เออเอาดิลูกซองเว้ย
ทางไหนวะ
เออ
เอาตายทำไมเนี่ย
เอาอะไรวะอุ้ย
โอ้อุตส่าห์มาตรงนี้ละ
อุ้ย
น่าเห็นไหมแม่งกลับมาที่เดิม
โอ้ อะไรวะ
กลับมาที่เดิม
โอ้ยควรเมื่อกี้มันว่ะ
มันอะไรล่ะ <laughs> เพิ่งเล่นได้2 นาที ที่เหลือแม่งบินแบบ โอ้ข้ามโลกอะ
เลยอุ้ยอุ้ย
โอ้เกือบ
เกือบเลย
ปัญหาคือโอ้
โอ้ยนี่ไม่เกือบ
โหเอา
เฮ้ย
เฮ้ยลูกพี่กลับมาก่อน
ฟัง เฮ้ยเอากูกลับมาก่อน
กลับมาก่อน
ไอ้สัตว์โอ้เดียวโอ้โห
เออได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
กลับมาก่อนผมให้อภัยลูกพี่แล้ว มา
ไปขึ้น ด้วยโอ้โห
ไปเลยดีกว่า
โดนเหยียบไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
ไอ้เหี้ยอย่างฮา แก้ตัวครับแก้ตัว
โอ้ยเอ้ย
คือเสร็จปุ๊บยิงอ๋อ
เฮ้ย อ๋อมึงเร็วจัดเลยโอ้โห
โอ้ผู้หญิงกูปิวเลย
อุ้ยแท็กซี่ไม่มือนี่ไม่โหดว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว เต็มตัวเต็มตัว
มาเลยเลยตัดใจใจ
Invitation only. Oh yeah? Well, Mr. Leone says otherwise.
เออผมโหลดได้เนี่ยเออ
ไอ้ยิงอ๋อตกกูตกกูตกลูกพี่กูตกเอ้
เอา เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย
ยเอ้ย
เฮ้ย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 กูตายแน่กูตายแน่กูมองไม่เห็นเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยยังไง ยัง
หลบก่อน
เออหลบหลบหลบโอเค
หลบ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 เออ
หลบโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยหลบหลบหลบ โอ้ยเสียวเสียว
นี่ไง นี่ไงเก็บนี่ไงเก็บเสียตัวไอ้ป่าดูด้วยเรื่อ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 ยป่าเอามาด้วย
เออยิงยิง เออเออเออ
นี่เก็บเสียตัวเว้ยไปล่างล่างล่างระวังระวัง
โอ้ยข้างหลังข้างหลังไปทางนู้นทางนู้น
มานี่มานี่มานี่
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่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 
เออเออ
กล้องแม่งก็ดีจัดจัดกล้องแม่งดีจัดจัด
มุมกล้องเหี้ยจัง
กล้อง โคตรเหี้ยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
หมุนกล้องได้ไหม
อย่าบังอย่าบัง
หมุนกล้องไม่ได้ด้วยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยหมุนกล้องไม่ได้ด้วย เฮ้ยตัวผมขนาดนายกูว่าแล้ว
อ๋อ อะไรวะ
โอ้ยากมันยาก
เฮ้ยหลบก่อน
มาลูกพี่มา
เดี๋ยวหลบก่อน หลบนี่ไง
เออแล้วแม่ตัวกูไปอยู่ตรงนู้น
เอ้ยดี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 เฮ้ย
เออเดี๋ยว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  เอออะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเป็นไรเป็นไร
เดี๋ยว
เฮ้ยตายเลยนะเร็วเร็วเร็วจะกบหมดแล้วเฮ้ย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 หลบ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 นั่งนั่งนั่ง้
ทำไมผมอยู่งั้นนะ โอเค โอเคได้แล้วได้แล้ว โอ ย
โอเค
ได้อยู่เปลี่ยนปืนโอ้ยกูจะลุกทำไมนะลุกทำไม
เร็ว นี่
กูจะลุกทำไมกูจะลุกทำไมโอเคยิงเลย
เออ เออสวยเออ
เออ
เอออ๋อรอมันขึ้นมารอ
แม่งเอ
เออ้
ย
เอา sniper สองด้านล่างได้ไหมหน้าพอสองได้ไหม
โอ้ ได้ได้ได้มันจะลุกทำไมนะ
เออ เอาปืนไฟเอา sniper กูไปสูบบุหรี่
โอ้ย
สอง
โอเคงั้นให้ผมเล่นคนเดียวก่อน
เอ อ
โอ
นี่
้
หน้าไหนหน้าไหนนี่ หมอบด้วยหมอบด้วย
เออโอ้ย
เออ ชะงักชะงัก
เออเอาดีเฮ้ย
เออ ได้
ไป
แม่งเอาปืน16 เปลี่ยนปืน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 
ลูกพี่หมุนมุมกล้องไม่ได้เหรอมุมกล้องอ่ะมุมกล้องกูบอกว่ามุมกล้องหมุนไม่ได้อะ
เออ
หล่นอะไรเนี่ย
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนก่อน
ไม่มุมกล้องอ่ะหมุนไม่ได้เหรอ
แต่มุมกล้องไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยเราพอต้องไปก่อนอ่ะไปแบบโหมดแบบ third person อ่ะโอ้ยลูกซองลูกซองลูกซอง
หมุน โอ้ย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  แม่งเอ้ยก็จะไปทั้งดีนะ
โอ้ ย ไอ้ป่าระเบิดลงนี่นะเปล่า
เอ
เอาระเบิดลงนี่เออ
อ
เราเล่นแย่หมดเลยไปเลย
ไป
ไอ้สัตว์
เกือบแล้วกู
โอ้โห
พอลูกพี่แหละโทษลูกพี่แหละลูกพี่คนเดียวเลย
นี่นี่โดดมานี่เดินมานี่แล้วก็ไปเออเร็ว กูหลบไปก่อนกู
พอลูกพี่แหละ
ไกล กู
เอา
ไอ้เหี้ย
ล่วงกูล่วง
เดี๋ยว
ลูกพี่กูล่วงกูล่วงเร็วเร็วเร็ว
กูมองไม่เห็น เดี๋ยว
เอาล่วง ยิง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 
ยิง มันอยู่ไหนวะ
ยิงเลยยิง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 
ผมไม่เห็นเลย
โอเค
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอ้ยนั่นนะ
อ๋อนู่นอีกตัวนึง
ยิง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 ดียิงดีทำไมไม่ยิงเรา
ยิงอยู่ reload
โอ้โอ้
โอ้ยไม่มุมกล้องไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยมุมกล้องอย่างแย่ต้องให้ผมป่ะต้องให้ผมป่ะ
เออพอยิง
เอออยู่เฉยๆเออนั่นแหละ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 
เลื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้ว นะพอยิงผมตาม
ลูกพี่ต้องไปก่อนลูกพี่ต้องไปก่อน
พอยิง ยิง
ยิงมันยิงมันยิงมันยิง
มันมา หูหัวแตก
ซ้ายซ้ายซ้ายมีกูว่ามี
ลงเหรอลงใช่ไหม
หมุนให้กูหมุนก่อนดิให้กูหมุนก่อนดิ
หมุนไม่ได้ว่ะ
ให้กูหมุน
ไอ้สัตว์เอ้ย
ให้กูหมุนก่อนให้กูหมุนก่อนลูกพี่
เสียวเลย
ขอหมุนก่อนเอ้ยไม่มีลงมาลงมา
เออ เอ้ยไม่โอเคไปไป
ลงมาสิไปดิ
ไปไปไปเอ้ยเรามันมืออาชีพเว้ย
เอา
อ้าว
เอ้ยเอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยโอ
ยิง้โอ้ย
นั่นไงนั่นไงเออยิงมันเด้ยิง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 
เอ้ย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 เท่เท่เท่อยู่ได้อยู่ได้อยู่เท่เท่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ไปไปข้างหน้าไปลูกพี่
เออไปไปไปโอ้ย
ไปไปไป
กูเป็นตัวลอย
เกมอะไรวะเนี่ย
เก็บภาพเฮ้ยยิงเออเออเออดีลงกัน่ลงกันเออ
เอ้ยมันมาเอ้ยนี เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
เฮ้ย ผ่าน
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยมาแล้วเว้ย
ลูกพี่กูโอ้อะไรวะ
โอ้
โอ้ยมันบินบอกให้บินกลับเหรอ เฮ้ยจะผ่านเหรอเป็นไปได้เหรอ
เออ อุ้ยไปตอนจอดเครื่องนี่แหละคือกูเสียว
อย่าพูดดิอย่าพูดดิอย่าพูด
จอดนี่ ไม่พูด
เฮ้ยผมมีวิธีผมมีวิธี
Flight CJ101 out of Liberty City, requesting final approach
กลัวอะไร นี่ลงอย่างนี้เลย
เฮ้ย
to Las Venturas International.
อ้าวเลี้ยง
Over.
โอ้มันจะยากอะไร
เอ้ ยเอ้ยจริงว่ะเอ้ยไปจอดบนรันเวย์ดิอย่าไปจอดตรงนี้ลงต่ำๆหน่อยอย่าตกอย่าทิ้งสูงมันทิ้งกูลง
นี
โอ้
่
เสียว
โอ
เฮ้ย
้ easy
เอาว่ะ
easy easy อะครับ
จอดจอด
จอดแล้ว
จอดจอด
ลงไหมลงโอ
เอ้ย
้ ย เอาเรื่อง โอ้โหสุดยอดเลยว่ะฉลองเลยนี
ผ่านเว้ย เอ้ย่ เอ้ย
บึ้ม
เอ้ย
บึ้มบึ้ม
เอ้ ยเฮ้ยไม่เราคือ
สวยสวย
ทำลายฐานไงทำลายฐานไง
โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ GTA San Andreas ตัวละครอะไรนะ ซีซ่า
ซีซ่า
สำหรับใครที่แบบว่าอยากร่วมกิจกรรมนะอยากให้พวกพี่เล่นอะไรแบบว่าตัวละครอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมพวกพี่เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้ว
Subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะครับ ถ้างั้นก็เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยรถอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยรถอะไร
เฮ้ย
ไม่เคยเห็น